สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอารี Channel วันนี้พี่อารีจะพาพี่ๆน้องๆมาทำแพทเทิร์นชุดนี้เลย นะคะ เป็นชุดเดรสเด็กนะคะ ซึ่ง จะเป็นสายเดียวแล้วก็จะมีช่วงต่อช่วงอกนะคะ แล้วก็ระบายด้านล่างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นระบายแบบรูดจีบนะคะ จะไม่มียางยืด ไม่มีซิปนะคะ เป็นแบบทรงปล่อย ใส่แล้วเด็กๆใส่น่ารักนะคะ ซึ่งพี่อารีจะทำแพทเทิร์นของเด็กประมาณ2ขวบนะคะ ประมาณ2ขวบ แต่ใครที่มีลูกๆหลานๆที่นะคะเป็นเด็กโตกว่านี้ เดี๋ยวพี่อารีจะพามาเกรดไซส์แบบง่ายๆนะคะ จะบอกเทคนิคการเกรดไซส์แบบง่ายๆนะคะ คือสามารถดูตามและเอาแพทเทิร์นตัวนี้ไปเกรดไซส์เพิ่มไซส์ได้นะคะ เดี๋ยวติดตามชมกันเลยนะคะ ว่ามันจะง่ายแค่ไหนนะคะ ส่วนก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เราเตรียมกระดาษก่อน กระดาษอาจจะเป็นกระดาษสีขาวก็ได้ หรือถ้าใครไม่มีกระดาษนะคะ ก็สามารถวางกับผ้าได้เลยนะคะ ให้เราพับนะคะ พับกระดาษประมาณ วันนี้เราจะเอาอก24นะคะ อก20อก24อก24ดีกว่าอก24นะคะอก24ก่อนอื่นนะคะ ให้เราพับก่อน พี่อาลีจะแบบ พับสัก8นิ้วนะคะ8นิ้วแล้วพับก็ได้ พับให้มันมุมมันเท่าๆกันนะคะ แล้วก็รีดกระดาษ ช่วงที่เป็นรอยพับฝั่งนี้นะคะ เขาเรียกว่าสันทบ สัญลักษณ์ของสันทบพี่อารีจะกากบาทเอานะคะ คือสันทบ สันทบก็คือที่มันเป็นฝั่งด้านพับแบบนี้นะคะ ทีนี้ ตัวนี้เราจะมาทำชิ้นหน้าด้านบนก่อน นะ เราจะทำชิ้นสีฟ้านะคะ ชิ้นสีฟ้านี้ก่อนนะคะ เราจะทำชิ้นสีฟ้า อกเราเอา24ให้หาร4นะคะ หาร4เพราะว่า เดี๋ยวจะให้ดูว่าเพราะว่าอะไรให้หาร4ไปก่อนนะ24หาร4เท่ากับ6ให้เรานะคะ วัดจากด้านสันทบนะคะ ให้วัดจากด้านสันทบเดี๋ยวให้ดูใหญ่ๆ มา6มันหารแล้วได้6นะคะ โอเค พอ6แล้วขีดตั้งขึ้นบนเลยนะคะ ขีดให้มันเป็นแบบเหมือนว่า เป็นตั้งฉากไปแบบนี้เลย ทีนี้ให้เรา วัดจาก ด้านล่างนะคะ ขึ้นไป4นิ้วนะคะ4นิ้ว4นิ้วนะคะ แล้วก็ขีดตั้งฉากเลย ทำตามกันไปเลยนะคะ แบบช้าๆก็ได้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ให้เราวัดจากมุมนี้ มาหามุมนี้นะคะวัดจากมุมนี้นะ มาฝั่งนี้2 นิ้วครึ่งแล้วก็วัดจากมุมเนี้ยเหมือนเดิมนะคะลงมาข้างล่าง2 นิ้วครึ่ง พอได้แบบนี้เราก็ขีดติ๊กไว้ก่อน นะคะขีดเป็นสัญลักษณ์ไว้ก่อนทีนี้เตรียมไม้บรรทัดโค้ง ไม้บรรทัดโค้งเราจะใช้ช่วงนะคะช่วงข้างเนี่ยช่วงเว้าข้างล่างนะคะ ประมาณนี้ ให้ตรงนี้มันจะมีเขียนว่าหลังนะคะให้แถวที่เขียนว่าวงแขนเสื้อด้านหน้าด้านหลังนะคะให้มันอยู่ประมาณนี้ นะคะส่วนช่วงนี้นะคะมันจะเข้าล็อกกันพอดีอะเวลาเราขยับมาเงี้ย นะคะถ้าใครไม่รู้แบบ วางไม่ค่อยเป็นก็สามารถวางตามลักษณะของพี่อารีได้เลยนะคะเสร็จแล้วเราก็ ขีดโค้งไปตามไม้บรรทัดโค้งเราเลยแค่นี้ นะคะ พอได้แบบนี้แล้วอกตัวนี้เราพอดีแล้วนะคะทีนี้ให้เราเผื่อเย็บมาประมาณ1 เซนติเมตรนะคะ1 เซนติเมตร ทีนี้ ส่วนข้างล่างนะคะก็ให้เราขีด นะคะอันนี้1 เซนติเมตรส่วนข้างล่างนี้ประมาณครึ่งนิ้วนะคะ ครึ่งนิ้ว ให้เราขีดคือเฉียงเฉียงออกมานิดนึง ลักษณะมันจะเฉียงนิดเดียวนะคะ เพราะว่าเราจะทำเป็นทรงปล่อยข้างล่างนะคะพอได้ประมาณนี้ เราจะตัดตามเส้นนี้เลย ตัดตามนี้ตัดเลยค่ะ ค่อยๆตัดไปนะคะโค้งให้สวยๆ โอ้ย อันนี้เราจะได้ช่วงที่เป็นช่วงอกแล้วนะคะ ทีนี้ให้เรามาตัดมาขีดเส้นเผื่อเย็บนิดนึงนะคะ ให้กลางผ้าเลยนะคะ ให้กลางแบบนี้นะคะแล้วก็เราก็ขีด ช่วงที่เราขีดก็ประมาณ โดยประมาณด้วยสายตาเอาก็ได้นะคะ1 ซมนะคะ1 ซมให้เราขีดแบบนี้อันนี้คือเราเผื่อเย็บ1 เซนติเมตรนะคะ ใครที่ อาจจะนะคะ กะไม่ถูกเนาะประมาณไม่ถูก ก็สามารถ ใช้แบบเหมือนว่าไม้บรรทัดวัดเอาก็ได้แต่ว่า ถ้าเราทำเองอ่ะมันก็ไม่ได้จำเป็นต้องมาพิถีพิถันขนาดนั้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะเอาไม้บรรทัดโค้งแถววงแขนนะคะที่เราโค้ง แล้วก็โค้งตามซึ่ง อันนี้นะคะช่วงความกว้างก็ประมาณ1 เซนติเมตรนะคะ แต่ถ้าเราทำไปเรื่อยๆเราก็จะเหมือนว่ากะ ประมาณถูกนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย อันนี้เราก็ขีด อันนี้คือชิ้น นะคะชิ้นช่วงอก ชิ้นช่วงอกประมาณนี้ทีนี้ทำไมถึงเมื่อกี้ที่พี่อารีบอกว่าให้หาร4นะคะเพราะว่าเราพับแบบนี้ไง ถ้ากลางแบบนี้ มันต้องใช้2ชิ้นอันนี้ชิ้นข้างหน้าข้างหน้ากับข้างหลังจะเหมือนกันเลยนะคะพี่อารีก็จะเขียนไว้ว่าคูณ2ชิ้น นะคะคูณ2ชิ้นอันนี้ ต่อ กระโปรง ต่อกระโปรง อันนี้จะเป็นวงแขนพี่อารีจะเขียนไว้ว่าเป็นวงแขนนะคะวงแขน อันนี้ช่วงอกเราจะเขียนไว้แบบนี้เลย นะคะ ทีนี้ อันนี้เราก็จะขีดเฉียงเฉียง อันนี้เป็นเส้นอันเดิมพอได้แบบนี้แล้วนะคะช่วงที่ นะคะช่วงที่เป็นสายเดี่ยวเราก็จะใส่สายเดี่ยวช่วงนี้เดี๋ยวพี่อารีหาปากกา นะคะโอ้ย ช่วงที่เป็นสายเดี่ยวก็คือช่วงนี้ สายเดี่ยวของเราแล้วแต่เส้นเล็กเส้นใหญ่แต่ว่าในตามแบบพี่อารีเอาหนึ่งนิ้วนะคะ อันนี้คือช่วงที่เราจะแทรกสายเดี่ยว นะคะ ตัวนี้เพื่อความสวยเราจะทำเป็นซับในช่วงที่เป็นสีฟ้านะคะสีฟ้านี่เราจะทำเป็น2ชั้นเพราะฉะนั้นชิ้นนอก ชิ้นนอก คูณ2ชิ้นแล้วก็ซับใน ซับในนี่เราจะซับแค่ช่วงนี้เฉยๆนะคะไม่ใช่ว่าทั้งตัวเนาะไม่งั้นมันจะหนาเกินไปสำหรับเด็กก็คูณ2ชิ้นนะคะซับในก็คูณ2ชิ้น ซึ่งซับในตัวนี้เราสามารถใช้ชิ้นเดียวกับ ใช้ผ้าชิ้นเดียวกันกับชิ้นนอกได้เลย นะคะตัวนี้ อันนี้พอเข้าใจไหมคะ พี่อารีจะทำความยาวของสายนะคะความยาวของสายเดี่ยวนะคะอยู่ที่ประมาณ ประมาณนี้นะคะ2 ครึ่ง ความยาวของสายเดี่ยวอยู่ที่2 ครึ่งอยู่ที่3ดีกว่าอยู่ที่3นิ้วนะคะความยาวของสายเดี่ยวอยู่ที่3นิ้ว3นิ้ว3นิ้วคือวัดแบบนี้เอานะคะ เดี๋ยวเราไปทำสายเดี่ยวก่อน เดี๋ยว สายเดี่ยว3 นิ้ว ให้เราพับกระดาษนะคะอันนี้จะเป็นช่วงที่เป็นสายเดี่ยวแล้วนะคะให้เราพับกระดาษก่อน พับยาวเท่าไหร่พับ ไว้เผื่อก็ได้นะคะ ประมาณ 4-5 นิ้วก็ได้พับไว้เผื่อนะคะ อันนี้มันเป็นแบบมันอันนี้มันตรงอยู่แล้วนะคะ ถ้ากระดาษไหนที่มันตรงเราก็พับตามริมให้มันตรงตามนั้นเลยนะคะทีนี้เมื่อกี้ความยาวของ สายเดี่ยวของเรานะคะจะเอาอยู่ที่ประมาณ3 นิ้ว เมื่อเราพับแบบนี้แล้วให้เราวัดออกมาประมาณ3 นิ้ว3 นิ้วนะคะ3 นิ้วก่อน3 นิ้ว3 นิ้ว นะคะให้เราขีดขึ้นไปเลย ขีดขึ้น ความกว้าง นะคะความกว้างของอันนี้ความยาวนะคะ3 นิ้ว ความยาว นะคะแล้วเราก็เผื่อเย็บสัก1 เซนติเมตรนะคะแล้วเราก็ขีดไปเลยก็ได้เผื่อเย็บ ทีนี้ความกว้าง เราจะเอาอยู่ที่1 นิ้วนะคะเราจะตัดตัว แพทเทิร์นตัวนี้อยู่ที่ประมาณ3 นิ้วเลยนะคะตัดแพทเทิร์น3 นิ้ว ทีนี้เราก็ตัดเลยนะคะ อันนี้คือส่วนที่เป็นสายเดี่ยว อันนี้คือส่วนที่เป็นสายเดี่ยวนะคะมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ เอ๊ะสายเดี่ยวนี้จะงงไหมเนี่ย มันจะต่อ นะคะมันจะต่อแบบนี้ เราจะเผื่อเย็บอยู่ที่ประมาณ1 ซม.นะคะ1 เซนติเมตรหรือครึ่งนิ้วก็ได้ นะคะอันนี้เราก็จะเย็บนะคะอันนี้คือสายมันเนาะ เราจะเย็บแล้วก็กลับด้านมันก็จะอยู่ประมาณเนี้ย นะคะ อันนี้พอคิดภาพออกไหม นะคะมันจะแทรกไปอยู่ข้างใน อันนี้เราจะได้แล้วนะคะ ช่วงสายเดี่ยวซึ่งถ้าเวลาเราทำออกไปแล้วนะคะเย็บออกไปแล้วสายมันยาวเกินไปเราก็สามารถปรับสายให้สั้นลงก็ได้นะคะมันไม่ใช่ปัญหาหรือเราจะทำเป็นแบบเหมือนว่าเป็นผูกไหล่เอาก็ได้นะคะ โอเคตัวนี้นะคะ เดี๋ยว วัดตัวนี้ให้ดูใหม่นะคะตัวนี้เพราะว่าพี่อาลีเองก็อธิบายแบบงงๆนะตัวนี้ให้วัดความยาวโดยรวมอยู่ที่7นิ้ว7นิ้วแล้วก็ความกว้างนะคะอยู่ที่3นิ้ววัดตามนี้เลยก็ได้นะคะ อันนี้คือสายเดี่ยวนะคะ ต่อมาช่วงตัวนะคะให้เราพับกระดาษ เป็นครึ่งแบบนี้เลยนะคะเสร็จแล้วให้เรา นะคะวัดออกมา21นิ้วนะคะวัดออกมา21นิ้ว เสร็จแล้วขีดตั้งฉากขึ้นบน ขีดตั้งฉากขึ้นบนนะคะขึ้นบนแบบนี้ อันนี้คือความกว้างของตัวกระโปรงนะคะ ทีนี้ความยาวของตัวกระโปรงเราจะเอาอยู่ที่ประมาณ13นิ้ว นะคะแล้วก็วัดขึ้นไป13นิ้ว วัดขึ้นไป13นิ้ว นะคะแล้วก็ขีดขวางออกมาเลยจ้ะ ขีดขวางออกมาเลยนะคะพอได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้เราตัดออกมาเลยจ้ะ นะคะ คือชุดเด็กมันเป็นชุดที่โอ๊ยตัดเบี้ยว <laughs> ค่อยๆตัดนะคะ มันไม่ได้ยากมากนะคะบางทีคือแบบ มันไม่ได้มีสวดทรงองค์เอวเหมือนผู้ใหญ่นะคะ คือ พอได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็ ขีดนะคะขีดเผื่อเย็บนะคะขีด1เซนติเมตรนะคะ1 ซม.ขีดแบบนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็1 ซม.นะคะฝั่งนี้คือด้านสันทบนะคะ ก็คือมันจะยาวเลย มันจะยาวแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูตำแหน่ง อันนี้เราจะ ทำการรูดจีบนะคะข้างบน อันนี้เราจะทำการ รูดจีบ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเรารูดให้รูดเท่าไหร่ นะคะให้เราวัดข้างบนนี้นะคะช่วงเอวเสื้อเรามาวัดดูซิว่า อันนี้ประมาณ วัดออกมา12 ครึ่ง 12 ครึ่งถ้ามันรอบอกมันก็จะเป็น25นะคะ เป็น25เป็น25เพราะฉะนั้น ตัวนี้ รอบเลยนะคะให้เรารูดจีบนะคะให้เราเย็บข้างนี้ก่อนนะคะเย็บข้างพอเย็บข้างเสร็จให้เรารูดจีบรูดจีบ เอว โอ้ไม่ใช่เอวเนาะรูดจีบช่วงอก รูดจีบช่วงอกให้เหลือ25 นิ้วนะคะให้เรารูดจีบเหลือ25 นิ้วแล้วเราก็ไปต่อกับอกเย็บต่อกับอกเลย ทีนี้ส่วน ข้างล่างนี้ล่ะ นะคะอันนี้ก็จะเป็นข้างล่างอันนี้เราก็จะมา เย็บต่อระบายนะคะ เผื่อเย็บอยู่ที่1 ซม.เหมือนเดิมนะคะอันนี้ต่อระบาย ต่อระบาย ส่วนตรงนี้คือ เย็บปิดเลยนะคะเย็บปิดอันนี้เย็บปิด เย็บปิดไปเลยและก็เอารอยเย็บนี้นะคะไปไว้ด้านหลังก็ได้หรือด้านข้างก็ได้นะคะ เอาไว้ด้านหลังก็ได้เอาไว้ได้กลางหลังเลยนะคะเอากลางหลัง นะคะอันนี้เอาไว้กลางหลังเลยเวลาเราเย็บ พอได้แบบนี้แล้วนะคะอันนี้คูณ1ชิ้นอันนี้ตัดแค่ชิ้นเดียวก็พอนะคะ ทีนี้เรามาทำระบาย ของเรา ให้เอา2เท่าของตัวนี้นะคะความยาวอันนี้เท่าไหร่ให้เอาคูณ2นะคะ2เท่าเพราะเราต้องมาลูดจีบให้มันเข้ากับตัวนี้นะคะ ความยาวของพี่อารีตัวนี้เราจะเอาอยู่ที่ ประมาณ2 นิ้วครึ่งแต่เราจะตัดผ้า3 นิ้วเนาะ3 นิ้วด้วย อ๋อตัดผ้า3 นิ้ว นะคะตัวระบายนะคะเราจะตัดผ้าออกมา3 นิ้วครึ่ง นะคะ วัดออกมาเลย3 นิ้วครึ่ง อันนี้คือกระดาษเมื่อกี้นะคะแบบแนวยาวเลย นะคะ ตัวนี้ ให้เราตัดเท่ากับตัวนี้เลย <laughs> ตัวนี้นะคะตัวกระโปรงความยาวนะคะความยาวเท่ากันเราก็เอาตัวนี้มาเทียบเลยนะคะตัวชิ้นกระโปรงมาเทียบแบบนี้แล้วเราก็ขีดขึ้นข้างบนนะคะขีดขึ้นแบบนี้เลยก็ได้ ความยาวเราเอาเท่านี้แหละ แต่ความกว้างอะนะคะความกว้างของ เราจะเอาอยู่ที่ประมาณ3 นิ้วครึ่ง3 นิ้วครึ่งนะคะขีดยาวไปเลย ทีนี้เราก็ตัด ตัดไปเลยนะคะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะเสร็จเรียบร้อยอันนี้คือตัวระบาย อันนี้คือตัวระบายนะคะ เราก็จะทำเผื่อเย็บอยู่ที่ประมาณ ครึ่ง1เซนติเมตรนะคะเหมือนกันเท่ากันหมดเลยนะคะ1เซนติเมตรอันนี้ก็1เซนติเมตร ตัวนี้ตัวระบายเราจะคูณ2ชิ้น นะคะคูณ2ชิ้นให้เย็บต่อกันเลยนะคะอันนี้คือ รูดจีบนะคะรูดจีบ เย็บต่อกัน2ชิ้นรูดจีบให้มันเท่ากับตัวนี้นะคะตัวชิ้นกระโปรงชิ้นกระโปรงของเรานะคะพอเราวัดแล้วอยู่ที่ประมาณ20 20 40 41 นิ้วรูดจีบ ให้รอบ นะคะให้รอบปลายกระโปรงปลายกระโปรง เท่ากับ41 นิ้ว ก็คืออันนี้จะคูณ2ชิ้น นะคะคูณ2ชิ้นเย็บต่อกันเลยค่ะ ส่วนช่วงระบายนะคะอันนี้ปลายกระโปรงเลยนะคะอันนี้ปลายเลยปลายกระโปรงปลายกระโปรงเราก็พับเย็บแบบเล็กๆนะคะใครม้วนริมเป็นก็อันนี้ม้วนริมเลยนะคะอันนี้พับเย็บ อันนี้พับเย็บชาย นะคะอันนี้พับเย็บชาย สรุปแล้วนะคะตัวนี้จะเสร็จแค่นี้ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นะคะ เอา หาตัวนั้นไม่เจอนะคะ ตัวสายเดียวสายเดียวหาย สายเดียวหาย เอาสายเดียวของพี่อาลีทำเมื่อกี้นะคะหายไปไหนแล้วเนี่ย สายเดียวอ๋อ นะคะคือ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้คือสีฟ้า คูณ ชิ้นนอกคูณ2ชิ้นชิ้นซับในคูณ2ชิ้น นะคะแล้วก็ตัวนี้ตัวสายเดียว ทีนี้ก็ มันจะมาต่อกับช่วงอันนี้คือช่วงอกก็คือช่วงผ้าขาวม้านะคะช่วงนี้ รูดจีบแล้วก็ต่อกับตัวกระโปรง แล้วก็มีระบายนะคะ ส่วนระบายตัวนี้ก็คือชิ้นนี้นะคะชิ้นข้างล่างสุดซึ่งชิ้นข้างล่างสุดเราก็จะคูณไป2ชิ้นนะคะตัดผ้า2ชิ้นเลยนะคะแล้วก็รูดจีบให้มันเท่ากับตัวชิ้นกระโปรงด้านบนนะคะลักษณะมันก็จะเป็นประมาณนี้ นะคะไม่ยากนะไม่ยาก ทีนี้การเกรดไซส์ล่ะสมมติว่าเราอยากได้อกที่ใหญ่กว่านี้นะคะอยากได้อกที่ใหญ่กว่านี้ นะคะให้เราทำยังไงดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดู แบบง่ายๆ ให้เราพับกระดาษนะคะสมมติว่าเราทำแพทเทิร์นตัวนี้เสร็จแล้ว ให้เราพับกระดาษ ถ้าเราจะเพิ่มทีละ2 นิ้วให้เราทำแบบนี้ก็ได้นะคะ พับกระดาษนะคะเอาความกว้างอ่ะให้มันกว้างกว่าตัวไซส์แรกนะ เราจะทำไซส์ที่ใหญ่กว่านี้ประมาณ2 นิ้วเนาะอันนี้อก24อก24เราจะทำ26อก26ให้เราวัดนะคะ ตรง อันนี้จะเป็นตรงสันทบให้เราวัดออกมาประมาณ ครึ่งนิ้วนะคะประมาณครึ่งนิ้วนะคะให้เราขีดขึ้นก็ได้แบบนี้นะคะประมาณครึ่งนิ้วให้เราเอาตัวนี้นะคะมาทับ แบบนี้เลย นะคะให้ทับแบบนี้เลย แต่ว่าความยาวล่ะความยาวก็ประมาณครึ่งนิ้วก็ได้นะคะประมาณนี้ อันนี้ครึ่งนิ้ว ส่วนนี้ครึ่งนิ้ว นะคะครึ่งนิ้วประมาณนี้นะคะให้เราตีฉากออกมาแบบนี้เลย เราก็เอาแค่ตัวนี้ไปวาง ตามช่องนี้ แล้วก็ขีดตามเลยนะคะแล้วก็ขีดตาม พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ มันไม่ค่อยชัดเนาะ พอได้แบบนี้แล้วเราก็ขีดตามแบบไซส์อก24ของเราเลยนะคะขีดตาม พอมันเฉียงแบบนี้นะคะให้เราเฉียงตามเลยเฉียงไปให้สุดผ้า ส่วนตัวนี้ เมื่อกี้เราวัดมันถึงแค่ตรงนี้นะคะ เราก็ขีดตรงให้มันไปสุด สันทบไปเลยนะคะแค่นี้เราก็ได้เป็นอก28แล้วอก28แล้ว นะคะ ง่ายไหม เราก็อันนี้เผื่อเย็บ เราก็ตัดตามข้างนอกเส้นนอกเลยนะคะ เดี๋ยวพี่อารีจะตัดให้ดูเลย นะคะมันก็จะได้แล้วนะคะถ้ามันต่างกันไม่เยอะถ้าต่างกันไม่เยอะช่วงกระโปรงชิ้นล่าง ใช้ด้วยกันเลยนะคะใช้แบบเท่ากันเลยก็ได้ไม่เป็นไรเพราะว่ามันไม่ได้ต่างกันเยอะ แต่ถ้าเริ่ม นะคะอันนี้ก็จะได้อก28แล้ว นะคะตัวนี้ก็จะได้อก28